คุณรู้ไหมคะว่าการที่เราบริหารกำไรขาดทุนสิ้นปีเนี่ยสิ่งที่มันเป็น trick หนึ่งนะคะที่เขานิยมใช้กันก็คือการเลือกวิธีค่ะที่จะตีมูลค่าสินค้าคงเหลือนั่นเองซึ่งโดยปกติทางบัญชีนะคะหลักๆก็จะมีด้วยกัน3วิธีค่ะวิธี FIFO ไฟลามมาเมื่อไหร่ด้านหน้ากระโดดเผาไปเมื่อนั้นนะคะวิธีคิดก็คือของที่เข้ามาก่อนก็มักจะถูกออกไปก่อนหรือวิธี LIFO โอ้โหอยู่ข้างหลังโดนดึงออกไปก่อนไอ้พวกอยู่ท้ายๆห้องโดนดึงกระเด็นออกไปก่อนอย่างนี้เขาเรียกว่า LIFO นะคะของที่เข้ามาทีหลังออกไปก่อนแล้วก็อันสุดท้ายก็คือถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักจริงๆมันมีวิธีตีอย่างอื่นด้วยนะแต่ว่าอันนี้คือหลักๆที่ ปกติเขาใช้กันถ้าถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักเนี่ยก็คือจะเป็นประมาณว่ารวมๆแล้วมาตีกันว่าเอ้ยถัวแล้วถัวเฉลี่ยเนี่ย ต้นทุนของคุณคือเท่าไหร่ การคิดนะคะว่าสินค้าคงเหลือเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่เมื่อตีมูลค่าแล้วมันมีไปกระทบกับเรื่องของต้นทุนขายถ้าเกิดเราต้นทุนขายสูงก็เท่ากับว่ากำไรเราลดลงถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเราต้นทุนขายต่ำเท่ากับว่ากำไรปีนั้นเราจะสูง เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่มีทั้งกำหนดอยู่ในมาตรฐานบัญชีแล้วก็มาตรฐานของกรมสรรพากรนั่นเองว่าเราจะต้องตีมูลค่าสินค้าคงเหลือให้น่าเชื่อถือเพื่อเป็นที่เชื่อมั่นได้ว่าเอ้ยกำไรที่เราได้มาเนี้ยมันโอเคมันสามารถที่จะโอ้โหไปเสียภาษีได้แบบน่าเชื่อถือไม่โดนตรวจไม่โดนจับแต่โดยปกตินะคะทริคแบบนี้เราก็ต้องมีเอกสารที่เหมาะสมสินค้าของเรามีความสมเหตุสมผลที่เราจะเลือกใช้วิธีต่างๆซึ่งวิธีที่นิยมกันนะคะก็คือ3วิธีที่ได้กล่าวมาแล้วนั่นเองในทางสรรพากรนะคะสมมติว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยมีการตีราคาสินค้าคงเหลือแล้วมีการขาดทุน เจ้าขาดทุนจากการลดมูลค่าหรือด้อยค่าของสินค้าคงเหลือตัวนี้เราจะไม่นำมาพิจารณารวมคำนวณอยู่ในการ คำนวณในแบบที่ทำเรื่องของกำไรสุทธิไปคำนวณหาภาษีเหตุผลเพราะว่าไอ้ตัวนี้มูลค่าสินค้าคงเหลือที่เป็นเน็ตที่ได้รับการปรับปรุงแล้วเนี่ยมันถูกไปคำนวณอยู่ในบรรทัดที่เป็นเรื่องของต้นทุนขายไปแล้วนักบัญชีผู้ประกอบการนักธุรกิจอย่าลืมสังเกตเรื่องนี้นะจ๊ะ แล้ววันนี้ครูหมวยก็เอาทริคดีๆมาบอกอยากให้ทุกคนเฮงรวยปังแล้ววางแผนประหยัดภาษีได้อย่างมีคุณภาพจะเลือกใครเป็นคนดูแลบัญชีคุณจะต้องเข้าใจบัญชีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็จะได้ช่วยให้แบบว่าร่วมกันวางแผนกับเขาหรือว่าเวลาที่เขาเนี่ยแนะนำอะไรมาเนี่ยเราก็จะได้ งั้นลองทำวิธีนี้ไหมคะหรือช่วยกันแบบไกด์ไอเดียการวางแผนร่วมกันจะทำให้กิจการของคุณนะคะหรือการที่คุณได้ไปคุยกับหัวหน้างานของคุณที่เป็นสมมติคุณเป็นพนักงานบัญชีนะคุยกับหัวหน้างานของคุณคุณจะได้มีไอเดียไป challenge ไปบอกเขาทำให้คุณดูมี skill มีศักยภาพแล้วโต up ใน level ของงานของคุณได้ค่ะด้วยรักจากใจครูหมวยนะจ๊ะ